สวัสดีครับเพื่อนๆครับกับวันนี้ก็จะมา เพิ่มเติมให้กับวิธีการเล่นในรูปแบบที่ผม ใช้ ส่วนตัวในการฝึกซ้อม ในการ ปรับเปลี่ยนวิธีการดีดแล้วก็เพิ่มเทคนิคในการดีด pick ด้วยเทคนิคที่เรียกว่า เล่นช้าในดีดไวแปลกไหมฮะเอาละผมให้ดูก่อนว่าผมมีใช้ pick 2อันนะ pick นี้เป็น pick มียี่ห้อนะก็จะทรงทั่วไปที่มีขายนะครับ แต่ pick นี้เป็น pick ที่ผมปรับแต่งด้วยตะไบนะครับเอา pick แถมที่เป็นพลาสติกบ้านๆที่เหมือนทำ ไม้บรรทัดไม้ protractor นี่แหละแต่ว่ามันเป็น pick นะฮะ เขาตัดมาเป็นรูปแบบ pick แถมมากับอุปกรณ์อะไหล่ guitar นะครับผมก็มาตะไบในไปเป็นทรงที่ผมถนัดนะ จริงๆผมจะถนัดทรงลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เห็นนะ นะครับ อันนี้กับ pick ที่ ซื้อมาจากร้านนะ ก็จะมีอยู่2อันเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ การ ดีดสายเนี่ยเพื่อนๆหลายคนก็บอกว่าผมไม่ถนัดสาย 4 5 6 อ่ะ ไม่ดีดได้ไหม <laughs> ถ้าคุณมีคำถามกับตัวเองแบบนั้นออกมาเนี่ยครับ มันก็คงมีคำถามอย่างอื่นอีกเยอะแยะไปหมดเลยอย่างเช่นผมไม่ถนัดสาย2 3 4 5 2 3 4 5ไม่มีไม่ได้ไหม guitar มีแค่สาย1กับสาย6ได้ไหมน่ะมันก็เป็นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้น เมื่อไหร่เราเบี่ยงเบนตัวเองบ่ายเบี่ยงตัวเองกับสิ่งที่เราควรจะต้องไปสัมผัสกับมันทั้งหมด เราก็ปฏิเสธบางสิ่งบางอย่างที่จะไม่ยอมรับมันตั้งแต่แรกแล้ว guitar มันมีเงี้ย6สายบางตัวมี7มี8สายด้วยซ้ำนะบางตัวเห็นสายเบลอเลยบาร์เบลอเลยเขาก็ยังเล่นกันมีน้อยไปขอเพิ่มอีกได้ไหมเป็นอย่างนั้นอีกนะดีดมันให้ครบทุกสายฮะ ฝึกมันให้ครบทุกสายแต่วันนี้ที่ผมจะมาบอกว่าดีด โน้ตช้าในความไว ของ pick เนี่ย ผมจะยกตัวอย่างที่สาย6ก่อนนะเอาสายที่หลายคนบอกว่าผมมีปัญหากับมันเหลือเกินนะดีดเท่าไหร่มันก็รู้สึกไม่ไว ปัญหาของ pick เนี่ยสังเกตนะฮะ pick ที่คุณใช้มานานๆเนี่ย เมื่อคุณจับอย่างเงี้ยด้านเนี้ยมันจะลู่หายไปด้านนี้มันจะลู่หายไปนะมันก็จะเฉียงกันอย่างนี้เพราะโดยธรรมชาติของคนที่ดีดมันก็จะเอียง pick เข้าหานะ ก็ใช้ขอบ pick ถูเหตุผลเพราะอะไรเพราะต้องการความลื่นมน ให้ผ่านสายที่มีขนาด เล็กบ้างใหญ่บ้างต่างกันเป็นไซส์ระดับ 0.0 มิลนะ 0.0 0.3 ทศนิยม3ตำแหน่งนะครับ สายหนึ่งเนี่ยก็จะมีความคมมาก เพราะฉะนั้นในการที่จะสัมผัสกับมันเนี่ยต้อง ค่อยๆสัมผัสและนิ่มนวลกับมันนะแต่สาย6เนี่ยมันจะง่ายกว่าด้วยซ้ำนะเพราะว่ามันเหมือนสันที่โค้งมนและใหญ่กว่ามันก็จะลื่นหรือสไลด์หรือเลื่อนผ่าน นะวนผ่านหลังสายของมันเนี่ยได้ง่ายกว่า นี่แบบธรรมดานะครับ สายหนึ่ง ซึ่งเราก็จะเอียงนะฮะมันก็จะลู่ด้านนี้หายไปด้านนี้หายไป แต่ทีนี้ผมก็เคยสอนวิธีการดีด alternate ก็คือสะบัด pick เลย ใช้ pick แบนก่อน ทำได้ต้องฝึกทั้งสองแบบนะฮะ ฝึก pick แบนแล้วก็ alternate ให้ได้ ให้สายมันวิ่งผ่านขอบด้านป้านๆของมันนี่แหละฮะ เมื่อเราเล่นอย่างนั้นสังเกตว่าถ้าเราฝึกอย่างนั้นบ่อยๆ pick ด้านนี้ก็จะไม่หายไปด้านนี้ก็จะไม่ถูกขูดออกไปเพราะว่าถ้าเราเอียงมันก็จะถูกขูดจากสองด้านด้านนี้กับด้านนี้นะครับเอาละ แต่มันมีประโยชน์ที่ ใช้ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันนะครับวิธีการดีด alternate จะใช้วิธีการหมุนก็ alternate นะฮะ ครับ นี่หมุน pick นะฮะกับเอียงๆแล้วก็ alternate ก็คือเกร็งแขนไปด้วย นี่เรียกว่า alternate แต่ผมจะเรียกมันว่า alternate เลย alternate แบบดั้งเดิมนะฮะ ถ้าสมัยใหม่หน่อยนะก็คนก็มาฝึกกันเป็นหมุนๆอย่างนี้ นะครับหรือนี่ alternate แบบดั้งเดิม นะครับผมจะชอบแบบดั้งเดิมมากกว่าไอ้หมุนด้วยซ้ำนะไอ้หมุนผมก็ทำได้นะ แล้วก็ alternate แบบดั้งเดิมก็คือ คุณจะใช้เอียงก็ได้หรือจะใช้แบบดั้งเดิมแบบ pick แบนก็ได้นะฮะก็ถ้าไม่ถนัดก็เอียงมันก็จะลู่ผ่านสายได้ง่ายกว่านะครับ อันนี้ไม่มีการ mute เลยฮะอันนี้คือเล่นแบบเสียงแบบออกมายังไงอย่างนั้นนะครับ เอาละเรามาดูกันที่ผมจะบอกนะครับดีดช้าในไว เราใช้วิธีเลือกเอาจะหมุน pick อย่างนี้หรือจะ alternate ด้วยข้อมือนิดนึง ได้นะครับแล้ว ตรงนี้ยังไม่ต้องไปวางนะวางได้แต่รอยกรอยไว้ก่อน เมื่อเรายกรอยดีดบนนะฮะไม่วางนิ้วมือก็ควรจะ ควบคุมสายพวกนี้ไว้ทัชมันไว้เบาๆได้นะ โดนไว้เบาๆไม่จำเป็นต้องไปล็อกไว้นะโดนตรงไหนตอนเวลาไหนก็ได้มันก็จะหยุดนะ อันนี้ไม่ สายเปล่าเลยไม่โดนนะฮะ อันนี้โดนเสียงก็จะต่างกัน เห็นไหม โดนยกจังหวะแล้วเปิดออก ผมใช้สาย E เป็นหลักในการฝึกนะครับก็คือสาย 6 กับสาย 1 เหตุผลที่ใช้เพราะว่า บางทีเราฝึกเนี่ย เมื่อเราไปฝึกหลายเส้นแล้วในขณะที่เทคนิคเรายังไม่แม่นไม่ดีพอเนี่ยมันก็จะทำให้เรายิ่งมั่วหนักไปใหญ่นะครับ ลองฝึกดีดช้าๆตามสเกลนี้ก่อนนะครับ E นะฮะ ถึงบาร์12ก็พอหรือจะไปอีกก็ได้1 2 3 4 1และ2และ3และ4และ1และ2และ3และ4และ1และ2และ3และ4และ1และ2 4และ1และ2และ3และ4และ1และ2และ3และ4และ1และ2 3จนมันไวขึ้นนะครับ1และ2และ3และ4และ1ตึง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 เป็นแบบ2พยางค์แล้วกัน ไวขึ้น นะครับ จนคุณสามารถ control แขนข้างนี้ได้ สมมติหมุนด้วยข้อนิ้ว นะครับ หลังจากนั้น การอุดของคุณอาจจะลองยกในจังหวะที่1จังหวะตกยก จังหวะตกแล้วยกเนี่ยพร้อมกันปล่อย จังหวะอื่นอุด1 2 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 1 2 3 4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  1นะครับ1และ2และ3และ4และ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 1นะครับ อ้าวผมจะเปลี่ยนมาเป็นปิ๊กไอ้สีขาวๆนี่ให้ดูนะครับ ก็หัวก็ยิ่งเล็กลงไปอีกนะครับ ดีดข้างนี้ ให้ตามใจคุณสั่งได้เลยนะครับค่อยๆฝึกรันไป ครั้งนี้ยังไม่ต้องไหวช้าๆ 1 2 3 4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  1 1และ2และ3และ4และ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 1 2 3เมื่อคุณรู้จัก แบ่งแยกสัดส่วนของความไวให้เป็นโน้ตนับโน้ตยก โน้ตปะจุดโน้ตเขบ็ตโน้ตอะไรได้แล้วนะฮะเดี๋ยวมันความไวมันจะตามมาเองนะครับ ทางนี้จะลานไปเรื่อยๆ1และ2และ3และ4และ1และ2และ3และ4อุดนิดหนึ่ง อยากเปิดจังหวะไหนเปิดมือออกมันก็จะได้โน้ตที่ accent หนักขึ้นมาอีก sound หนึ่ง ได้อยากได้โน้ตจังหวะยก เป็นจังหวะและเปิดขึ้นลง ครับ จากสายเดียวเนี่ยฮะคุณจะสามารถเล่นสลับ riff เยอะแยะไปหมดจากเทคนิคการเล่นแบบนี้ จนถึงไวสุดๆ กลับมาช้าๆ นะครับ สามพยางค์ ไม่โดน โดน ครับ กลับมาเริ่มต้นฝึกใหม่ 2โน้ต ก็คือสเกลตามนี้เลยนะ จะแบ่งเป็น2นะครับ อ่ะก็พอเท่านี้ก่อนนะครับเพราะเสียงข้างบนคงจะกวนแล้วแหละห้องข้างบนก็ทำอะไรเขาก็ไม่รู้นะเห็นทำอยู่เป็นปีๆแล้ว